สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะ เช้านี้มีไม้มาเพิ่มเติมให้นิดหน่อยนะคะ เก็บตกเล็กน้อย ท่านใดที่ CF เมื่อวานแล้ววันนี้จะ CF เพิ่มไหมคะ ขออนุญาตแยกไปอีกกล่องหนึ่งนะคะ พอของเมื่อวานได้ทำการบรรจุแพ็คลงกล่องเรียบร้อยแล้ว เพราะเวลาแพ็คลงกล่องมันต้องใช้เวลาลูกค้ามันต้องแบบว่าใช้ศิลปะในการแพ็คนะเพราะต้นไม้มันไม่เท่ากันเนาะเราก็พยายามแพ็คแล้วก็พยายามเลี้ยงให้มันแน่นที่สุดในกล่องเพื่อไม่ให้มันคลอนให้มันแข็งแรงที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ใช้เวลาหน่อย ก็ของเมื่อวานจะแพ็คไปแล้วเรียบร้อย วันนี้ถ้าใครรับนะคะ ก็จะแพ็คแยกไปให้อีก 1 กล่องนะคะ วันนี้เป็นโปรเคลียร์ตู้นะ ก็จะมีไม้ทั้งกระถาง 4 นิ้วแล้วก็ 6 นิ้วนะคะ เป็นราคาเบาๆ เป็นราคาเคลียร์ตู้ให้นะ แต่ก่อนที่จะไปดูไม้ เดี๋ยวจะพามาดูใบก้ามปูก่อนนะคะ สนใจบอนสีหรือใบก้ามปูนะคะ สามารถโทรได้นะคะที่เบอร์ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ขึ้นไปให้ที่หน้าจอแล้ว สแกน QR code ไลน์ตรงนี้ก็ได้เป็นหน้าแชทไลน์ของแม่ค้าเอง กดส่องสแกนปุ๊บมันก็จะเด้งมาที่หน้าแชทไลน์เลย วันนี้ไม่ซื้อยังไม่เป็นไร กดเพิ่มเพื่อน กดสติกเกอร์ส่งทักทายกันไว้ก่อนนะคะ เวลาเจอไม้ถูกใจทักหากันน่ะแม่ค้าจะได้เห็นแชทไวขึ้นเนาะ หรือใครมีเฟซก็ทักเฟซนะคะ ใครมีไลน์ทักไลน์ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรมาได้เลยนะคะแม่ค้ารับสายจดชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดอำนวยความสะดวกให้ทุกช่องทางนะคะ ลูกค้าสะดวกแบบไหน ขอให้บอกเลยเดี๋ยวแม่ค้าจัดให้ แล้วก็ฝากลูกค้าใหม่ถ้าเราบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าไว้ด้วยนะคะ มีใบก้ามปูจำหน่ายตลอดเวลานะคะ มีไม้ค้ำบอนมีชุดบำรุงบอนสีนะคะ แถมให้ เป็นคลิปเป็นบางคลิปนะที่แถมให้นะคะ เพราะมันเป็นงานแบบแม่ค้าแพ็คเองทำเองเนาะบางทีแพ็คไม่ทันของหมดอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้มีให้แต่ว่าบางคลิปที่มีสต็อกให้ก็จะมีแถมให้เนาะ อันนี้เป็นใบก้ามปูนะคะ จะบรรจุแบบนี้ ถุงละ1กิโลนะคะ อันนี้คือถุงละ1กิโล ใน1กล่องจะมีถุงละ1กิโล5ถุงก็คือ1กล่องจะบรรจุ5กิโลโอนจะอยู่ที่130บาท ปลายทางอยู่ที่170บาทนะคะ ปลายทางถ้ารับ10กิโลจะอยู่ที่300บาทนะคะ เป็นใบก้ามปูล้วนนะคะ ไม่ผสมแกลบไม่ผสมขุยมะพร้าวผุดำธรรมชาติแบบนี้พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้ารับไปแล้วอยากใช้งานเมื่อไหร่แกะใช้ได้เลย แต่ถ้ายังไม่ใช้ก็ไว้ในถุงแบบนี้ก็ได้นะคะ พร้อมใช้งานไม่ต้องไปหมักแล้วไม่ต้องไปตากแล้วใช้ได้เลยไปถึงก็ใช้ได้เลยนะคะใบหยาบๆแบบนี้เลยนะคะรากเขาจะได้เดินดีนะคะดินมันจะโปร่งแบบนี้รากเดินดีหลอดใหม่ก็แทงไวนะคะถ้าดินใช้ใบกัมปูที่มันละเอียดไปมันป่นไปอะไรพวกนี้มันแน่นเกินไปรากมันก็เดินไม่ดีนะคะมันอยู่ได้ไม่นานมันอยู่ได้เต็มที่แค่แบบ30 วันอย่างเงี้ยมันก็แน่นไปแล้วรากมันเดินไม่ได้แล้วถ้าตัวนี้ใช้นะคะมันก็จะอยู่ได้ 4-5 เดือนเลยหรือรอดูจนดินเขาเริ่มหมดสภาพก็คือตัวเนี้ยมันย่อยสลายไปเรื่อยๆด้วยระยะเวลาของมันพอมองแล้วกระถางของเรามันเป็นดินเหมือนดินเหนียวดินเลนเละๆแล้วพวกเนี้ย ก็ทำการ up size กระถางแล้วก็เพิ่มใบก้ามปูใหม่ให้เขาเข้าไปนะคะเขาก็จะได้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นรากเขาก็ชอนไชหาสารอาหารได้ดีขึ้นนะคะราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้แล้วทั้งหมดนะคะสำหรับใบก้ามปูสั่งซื้อแต่ใบก้ามปูก็ได้นะคะของดีมีคุณภาพพร้อมใช้นะคะมาตรฐานแบบนี้ในทุกๆถุงเลยแม่ค้าก็ใช้เองแบบนี้แหละสวยมากนะคะแม่ค้าใช้ยังไงแบ่งให้ลูกค้าแบบนั้นเลยนะไม่สองมาตรฐานมาตรฐานเดียวกันใช้ยังไงแบ่งให้แบบนั้นนะคะเอาไปลองกันดูได้นะ มาเดี๋ยวมาดูบอนสีกันนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างเพิ่มเติมมาไม่มากนะคะก็พอประมาณเพิ่มเติมให้นะจ๊ะก็แม่ค้าขอขั้นต่ำ CF แม่ค้าสัก100 บาทขึ้นไปเนาะ100 บาทขึ้นไปจัดส่งให้นะคะเพราะบางทีมันมีต้นแค่35 40 50อย่างเงี้ยถ้าเอาต้นเดียวแม่ค้าขออนุญาตนะคะมันไม่คุ้มค่าส่งจริงๆค่าส่งสตาร์ทก็65แล้วนะคะแม่ค้าขอเก็บค่าส่งลูกค้าเหมาแค่50 บาทกี่กระถางก็ได้50 บาทนะคะแต่ว่าขั้นต่ำแม่ค้าขอสัก100ขึ้นไปนะคะเดี๋ยวแพ็คจะส่งให้นะจ๊ะ ค่าส่งเหมา50 บาทนะคลิปนี้รับกี่กระถางก็ได้นะคะไม้เป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะให้ในราคาเบาๆสบายกระเป๋านะจ๊ะมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อ๋อจัดส่งวันพุธของถึงลูกค้าประมาณพฤหัสศุกร์หรือเสาร์ประมาณนี้นะคะแม่ค้าแจ้งรอบส่งชัดเจนนะคะลูกค้ารอรับของตามที่แม่ค้าแจ้งได้เลย ประมาณวันให้นะคะส่งวันพุธก็คือจะถึงประมาณพฤหัสพฤหัสยังไม่ได้รับก็เป็นวันศุกร์ นะคะประมาณนี้แต่ถ้าลูกค้าทางภาคใต้เลยอ่ะจะได้รับประมาณวันศุกร์วันเสาร์ประมาณนี้นะคะส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้นะจ๊ะแพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นนะคะเซฟต้นไม้ให้ทุกต้นอาจจะมีใบล่างทิ้งใบบ้างนะคะเป็นธรรมชาติของการแพ็คและการเดินทางเพราะว่าเขาสั่นไหวตลอดการเดินทางไงคะรากเขาจะสั่นสะเทือนอย่างเงี้ยตลอดการเดินทางมันทำให้ใบล่างอ่ะทิ้งบ้างนะคะก็เราสามารถเด็ดออกได้เลยมันเป็นใบล่างมันต้องทิ้งอยู่แล้วนะคะเป็นธรรมชาติเพราะถ้าหลอดใหม่เขาแทงขึ้นมาใบล่างเขาจะทิ้งไปนะลูกค้ารับไม้ไปแล้วเอาไปวางพัก พักฟื้นไว้เวลาเขาอยู่นิ่งๆอ่ะเขาก็จะโตเจริญตามปกตินะคะ เป็นธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ใบล่างอาจจะมีเหลืองมีอะไรก็ทิ้งเด็ดทิ้งไปได้เลยนะคะ มันสั่นสะเทือนระหว่างการเดินทางนะเนาะเขาเรียกว่ามันเหนื่อยล้าจากการเดินทางนะคะ เวลารับไปแล้วก็แกะออกให้หมดเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ห่อหุ้มไป เอาน้ำรองก้นกระถางเขาไว้พักเขาไว้ในห้องน้ำในที่ชื้นๆใต้ชายคาบ้านที่ไม่โดนลมอ่ะสัก1คืนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะคอชูชันตั้งปกติ นะคะแล้วจากนั้นค่อยไป up size กระถาง เอาไปวางตามที่ต่างๆได้ ให้เขาพักเหมือนคนเราแหละเดินทางมากๆก็เหนื่อยเนาะน้องๆต้นไม้บอนสีก็เดินทางหลายชั่วโมงเหมือนกัน เรานั่งรถนานๆเรายังล้าเลย บอนสีก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน มันก็ต้องมีเหนื่อยล้าจากการเดินทางบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสอย่างที่เคยแจ้งไป มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดนะคะ เราเลี้ยงเพื่อความผ่อนคลายนะคะ เขาโตมาตลอดเขาแตกใบใหม่ขึ้นมาสวยงามให้เราดูเสมอ ใบเก่าๆเราไม่ต้องห่วงไว้เป็นธรรมชาติ ใหม่มาเก่าก็ต้องออกไปนะคะมาดูกันคลิปนี้มีอะไรบ้าง เริ่มที่ต้นนี้นะคะศิลาเพชรศิลาเพชรมีอยู่3ต้นนะ เอาไป50บาทนะคะ กระถาง4นิ้ว ไป up size กระถางเอานะลูกค้ารากมันทะลุกระถางแล้วเนี่ยเริ่มจิ้มจิ้มออกมาและรากอวบขาวทะลุกระถางเลย50บาทมี3ต้นนะคะศิลาเพชร อันนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะเจน2นะคะเมืองเกาะเกร็ดเจน2ด่างสวยๆเลย อันนี้เอาไป100บาทนะคะ มีอยู่3ต้นนะอันนี้1 2อันนี้3อันนี้ต้นใหญ่แต่ใบใหม่เปิดด่างมาแล้วนะคะ ให้ไป100เท่ากันแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะ เอาต้นใหญ่หรือต้นเล็กบอกไหมคะ มีแค่ในคลิปนะจ๊ะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นหนุมานสืบมะคานะจ๊ะนี่ป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะ เป็นไม้ป้ายนะ พื้นขาวป้ายชมพู มีหูใต้ใบนะคะ แก๊งหนุมานก็คือลิงน้อย ไม่ลิงน้อยหรอกเป็นลิงนะคะ มีหูใต้ใบเมื่อตอนใบแก่ นะจ๊ะหูออกสีชมพูด้วยน่ารักนะ เห็นไหมเห็นหูปะ นี่จ้ะ นี่ก็จะเดี๋ยวเขาก็จะมีออกมาอีกเยอะเลยนะคะ หู นะนี่จ้ะหนุมานสืบมะคา มีอยู่2กระถางนะ อยู่ในกระถาง4นิ้วลูกค้าไป up size เอา มีแค่2กระถางเท่านั้นนะคะ หลงอยู่เท่านี้เก็บตกอยู่เท่านี้ ให้ไปกระถางละ70บาทนะคะหนุมานสืบมะคา มี2ต้น ด้านหลังตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าหลวงตาเมืองนะคะ หลวงตาเมือง เอาไปกระถางละ100บาทนะคะ กระถาง4นิ้ว ด่างมาแล้วแบบนี้นะ100บาท หลวงตาเมืองนะคะ ไป up size กระถางเอาด้วยเนี่ย อันนี้ใบล่างก็ทิ้ง เวลามันจะเหี่ยวจะเฉาเราก็ทิ้งออกไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลอดใหม่แทงออกมาเขาก็ต้องสวยงามกว่าใบเก่าเสมอ นะคะ หลวงตาเมือง100บาทมี2ต้น ขยับมาทางด้านนี้นะคะ เป็นณเมืองนนท์แผลงนะคะ ด่างออกสีเหลืองๆทองๆแบบนี้เลยนะคะณเมืองนนท์แผลงให้ไปกระถางละ50 บาทนะคะ มีอยู่3ต้นเท่านั้น สวยนะ โตขึ้นกระดูกสีน้ำตาลเข้มนะคะ พื้นสีเขียวอันนี้ด่างออกเป็นเหลืองๆอมทองๆนะจ๊ะ ปกติจะออกเป็นพื้นออกด่างชมพูใช่ไหม อันนี้เป็นออกแผลงเนาะ ด่างอมเหลืองอมขาวแบบนี้นะจ๊ะ อมทองแบบนี้ มีอยู่3ต้นนะ ต้นละ50 บาท ขยับมาตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นไม้กระถาง6นิ้ว ไม้กระถาง6นิ้วนะ ก็จะมีเป็นพรไอ้ไข่อะจ้ะ ต้นละ100นะคะ ใครชอบใบกลมๆนะ ยังมีอยู่แบ่งปันให้ได้ พรไอ้ไข่ต้นละ100บาท แล้วนี้เป็นบอนไม้เหลืองจตุรเทพนะคะ บอนกาบจตุรเทพ อันนี้ก็ให้ไป120บาทนะคะ จตุรเทพ กระถาง6นิ้วอะจ้ะ เป็นกาบสีเหลืองนะคะ120บาท ด้านหลังตรงนี้เงินแสนนะคะ เงินแสนนะ ต้นนี้สวยๆเลย เอาไป80บาทค่ะ มีต้นเดียว แล้วก็อันนี้เป็นเพชรสุวรรณโชตินะ ใบใหม่ด่างสวยมาเลยนะคะ ด่างออกทั้งเหลืองทั้งขาวแบบนี้นะ เอาไป80บาท เพชรสุวรรณโชติขยับมาตรงนี้นะจ๊ะ มีชื่อว่าฮันนี่ดิวนะคะ ฮันนี่ดิวนี่ สวยเล็กๆเขาเขียวเห็นไหม อย่างที่เคยบอกในทุกๆคลิปเลย โตขึ้นเขาจะผลัดหน้าออกมาเป็นอมชมพู อมเขียว อมเหลืองแบบเนี้ย เปอะๆด่างๆแบบนี้นะคะ เนี่ยอย่างเล็กๆหน้าแบบนี้ โตขึ้นมันก็จะออกมาอีกเฉดหนึ่งอมเหลือง อมทอง เปอะๆด่างๆนะคะ เนี่ยประมาณแบบนี้เลยนะคะ ฮันนี่ดิวนะ ให้ไปที่ต้นละ50บาทนะคะ ฮันนี่ดิว อ่ะ 50บาทนะ มีอยู่1 2 3 4 5 6 6ต้นนะคะ 6ต้น ฮันนี่ดิวจ้ะ50บาท ส่วนต้นนี้นะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง5นิ้ว ชื่อว่ามหาอำนาจนะ วางต้นสุดท้ายเอาไป100บาท ตัวนี้ด่างเกยชัยค่ะ หน้าสวยๆแบบนี้เลย ไม้เก่านะ ไม้เก่านะคะ โตขึ้นมันสวยดุดันมากนะ ใบมันใหญ่กว่านี้นะ ใบมันไม่ใช่เล็กแค่นี้นะจ๊ะ100บาทเช่นเดียวกัน ด่างเกยชัย แล้วก็ตัวนี้เป็นบอนเก่าค่ะ ราชนิเวศนะคะ100บาท กระถาง6นิ้วนะ กระถาง6นิ้วนะคะ มีอยู่3กระถาง ราชนิเวศ100บาท ฝั่งนี้เป็นอสงไขยค่ะ อสงไขยหน้าชมพูนะ ป้ายมาแล้วแบบนี้เลย นี่จ้ะ อสงไขยก็ให้ไป100บาทนะคะ มีอยู่2กระถางจ้ะ ขยับมาทางด้านนี้นะจ๊ะ มีชื่อว่ารวยล้นฟ้าไทยนะคะ รวยล้นฟ้าไทย มีอยู่3กระถางจ้า เอาไปต้นละ60บาทนะ รวยล้นฟ้าไทย พื้นแดงกระดูกขาวนะ ไป up size กระถางเอาได้เลย รากทะลุแล้วนะจ๊ะ รากทะลุแล้วไป up size กระถางแล้วเขาจะโตกว่านี้ได้อีกนะ นี่จ้ะ รากเริ่มทะลุออกมาแล้วแบบนี้เลย60บาทมี3ต้นนะคะอสงเอ้ยไม่ใช่อสงไขย รวยล้นฟ้าไทยจ้ะ ขยับมาตรงนี้นะคะ เทพอักษรา มีอยู่4ต้น ด่างมาแล้วแบบนี้เป็นบอนกาบนะคะ อยู่ไซส์กระถาง4นิ้ว ไซส์กระถาง4นิ้วนะคะเทพอักษราต้นนี้เอาไป ให้อยู่ที่60บาทเนาะมีอยู่4ต้นนะคะ ด้านหลังตัวนี้เป็นพรหมฤาษีนะคะพรหมฤาษีนี่ก้านแดงแป๊ดๆแบบนี้เลยนะจ๊ะป้ายมาแล้วแบบนี้นะพรหมฤาษีเอาไป50บาทค่ะมีอยู่3ต้นนะ มีอยู่3ต้นเท่านี้เลยไซส์นี้เลยนะคะกระถาง4นิ้ว ด้านหลังตรงนี้เป็นแตงโมนะคะแตงโมจินตลา แตงโมนะคะก็เอาไปที่ต้นละ40บาทนะคะมีอยู่3ต้น กัดสีมาแล้วรากทะลุทะลวงมากไป up size กระถางเอาได้เลยนะจ๊ะ40บาทแตงโมมี3ต้นแล้วก็ด้านหลังอันนี้เป็นโวเคโน่นะคะติดด่างมาแล้วแบบนี้เอาไปต้นละ100บาท นะคะฟอร์มใหญ่ๆไป up size เอาได้เลย100บาทนะคะมี2ต้นนะจ๊ะ มี2ต้นนะคะโวเคโน่นี่นะ100บาทค่ะ แล้วก็ขยับมาตรงนี้นะจ๊ะมีชื่อว่านาราทัศน์เป็นไม้แยกหน่อ นะนาราทัศน์อันนี้เป็นไม้แยกหน่อทั้งหมดเลย นี่นะจ๊ะมีอยู่4กระถาง มีอยู่4กระถางนะเอาไป60บาทนะคะนาราทัศน์ไม้แยกหน่อนะไม้แยกหน่อมันโตไวแต่ฟอร์มมันจะไม่สวยเห็นปะ ฟอร์มมันจะแบบ ยืดๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นลูกที่อยู่ข้างๆแม่เนาะเขาก็พยายามจะสูงให้เท่าแม่เขาอะเนาะนะคะแต่โตไวพวกนี้ไปเก็บตั้งแม่ได้เลยนะคะไม้แยกหน่อโตไวแต่ฟอร์มจะไม่สวยไอ้ที่เขาฟอร์มสวยๆประกวดกันก็คือเป็นไม้จากชิ้นผ่านะคะก็จะฟอร์มกันแบบชั้นใบมันจะค่อยๆขึ้นสลับไปอย่างเงี้ยสวยๆนะคะมันเลี้ยงได้ทั้งไม้หน่อและชิ้นผ่านะคะตามวัตถุประสงค์ของเราเลี้ยงเพื่อดูสวยงามนะคะก็เอาไม้หน่อไปนะมันโตไวนะคะไม้แยกหน่อจะโตไวแต่ถ้าไม้จากชิ้นผ่าเขาจะสวยโตเหมือนกันแต่ชั้นฟอร์มเขาจะสวยนะพวกฟอร์มประกวดทั้งหมดเขาก็จะคัดเลือกไม้จากชิ้นผ่าไปฟอร์มประกวดกันนะคะ ถัดมาด้านนี้นะคะมีชื่อว่ามณีสัตบัน มณีสัตบันนะคะเอาไป ต้นละ30บาทปะมณีสัตบันนะคะ30บาทมีจำนวนนะคะใครอยากได้ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอรับไปหลายๆต้นได้เลยเอาไปที่30บาทไม้ตัวนี้เปิดหน้าหลากหลายมิตินะเอาไปบางทีเปิดมาด่างขาวด่างชมพูนะคะบางทีพื้นเขาเขียวเลยแต่ด่างชมพูก็มีนะคะตัวนี้จะออกเป็นหน้าอมชมพูให้ทั้งหมดเดี๋ยวก็เปิดด่างไม้ตัวนี้ยิ่งโตขึ้นหน้าเขาจะหลากหลายหลายมิติ เอาไปต้นละ30บาทเท่านั้นนะคะมณีสัตบันจ้ะ และสุดท้ายของเราตรงนี้นะคะมีชื่อว่าอุสามณีนะคะอุสามณีอยู่ไซส์กระถาง6นิ้วนะคะไซส์กระถาง6นิ้วเอาไปต้นละ100บาทนะคะนี่จ้ะ100บาทนะอุสามณีมีอยู่แค่3ต้นนะจ๊ะเอาไป100บาท โอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้จะมีไม้ประมาณนี้นะคะราคาตามที่แจ้งเลยนะลูกค้าอยากรับกี่ต้นค่าส่งเหมาเหมา50บาทเท่านั้นนะจ๊ะ CF แม่ค้าขั้นต่ำสัก100ขึ้นไปนะ บางทีเจอไม้แบบ40 บาทอย่างเงี้ยเอาต้นเดียวก็ส่งก็ไม่คุ้มค่าส่งแม่ค้าเนาะค่าอุปกรณ์ค่าอะไรอีกนะ ก็เห็นอกเห็นใจแม่ค้าด้วยเด้ออุดหนุนแม่ค้าสักคนละ2ต้น3ต้นอย่างเงี้ยเนาะนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ค้าจะได้ทำการจัดส่งแพ็คจัดส่งให้ นะจ๊ะแพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้โปรเคลียร์ตู้นะคะวันนี้เป็นโปรเคลียร์ตู้นะค่าส่งเหมา50รับกี่ต้นก็ได้นะจ๊ะจัดส่งให้วันนี้ของถึงลูกค้าประมาณพฤหัสศุกร์หรือเสาร์โดยประมาณนะคะเมื่อวานใครที่ CF แล้วไหมคะปิดกล่องไปหมดแล้วนะถ้าวันนี้รับไม้หรือต้นไหนใดๆก็ตามแต่ก็คือแยกไปให้อีกกล่องหนึ่งนะคะ โอเคจ้ะเช่นเคยนะคะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ